ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับเกม That's Not My Neighbor นี่มันไม่ใช่เพื่อนบ้านฉันนี่หว่านะ โอเคทุกคน เรามาเริ่มกันดีกว่า Skip ให้หมดเลย เราพอจะรู้แบบว่า เนื้อเรื่องอะไรหมดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น skip ได้ ไป พร้อมทำงานแล้ว ชาร์จพลังแบบเต็มเปี่ยม <laughs> ฮัลโหล สวัสดี สตีเวน รัตบอย สตีเวน รัตบอย อยู่ชั้น3 ห้อง3 เป็นผู้พักอาศัยที่นี่ ดูก่อน ขอดูก่อนว่ามีอยู่ในนั้นใช่ไหม อุ้ย มีด้วยนะ โอเค ชั้น3 ห้อง3 เป็นนักบิน มีจมูกใหญ่ ใส่แว่นตา แล้วก็มีผมสั้นกับ small head จึ๊บๆ ก็ตรงนะ ก็ตรงอยู่นะว่าไป มี entry อยู่ใน list วันนี้ แล้วก็ ID เหรอ 565845455965 เอ๊ะ อ๋อ โอเค เบลอเอง ก็ถูก ก็ถูก ก็ถูกหมด แต่ ขอโทรไปเช็คก่อนได้ปะ 4242 ขอโทรไปเช็คก่อนว่ามีใครรับโทรศัพท์ไหม เอ้ย เปิดเริ่มต้นมาได้ดีนะเนี่ย แบบว่าเริ่มต้นปุ๊บได้เข้าปั๊บเลยอะไรเงี้ย <laughs> เอ้ย นายมันตัวจริงเสียงจริงว่ะ ไป ไปเลย เข้าไปยัง เข้าไปแล้วนะ โอเค สวัสดีคุณลุง แล้วใบ entry หายไปไหนเนี่ย มาคุยรัดบอย เอ้ย แต่เมื่อกี้เราก็โทรไปหาห้องรัดบอยแล้ว2รอบอะเนาะ ก็ได้อยู่นะลุง ลุงก็ดูปกตินะ แต่ขอ entry ก่อน แปลกๆนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ลุงเข้าใจได้ คนเรามันลืมกันได้นะ โอเค เป็นผู้พักอาศัยที่นี่อยู่ชั้น3 ห้อง3 ขอเช็คกับ ID ก่อน 964516184611 มี หนวด แล้วก็จมูกใหญ่ มีเคราแพะ แล้วก็จะสูบบุหรี่เสมอ แล้วก็ always ก็คือจะใส่หมวกอยู่ตลอด ก็ตรงนะ เฮ้ย วันนี้มันจะไม่มี วันนี้มันจะไม่มีแบบว่า doppelganger เลยเหรอ มันแปลกๆนะ ตานี้มันเริ่มมาแบบแปลกๆ อันนี้คืออะไร ช่างมันเถอะ อะไรเนี่ย โอ้ ทำไมรู้สึกว่าหน้ามันแปลกๆวะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเจอตัวละครนี้เยอะนะ อัลเบอร์สกี้ อัลเบอร์สกี้ พีชแมน อยู่ ชั้น1ห้อง2 อัลเบอร์สกี้ พีชแมน เพิ่งกลับมาจากทำงานเป็น ช่างทำรองเท้า อัลเบอร์ส กี้ พีชแมน ชั้น1ห้อง2ชั้น1ห้อง2ก็ว่าทำไมมันแปลกๆ <laughs> เอ้า ปุ่มหายไปไหนอะ อ๋อ โอเค หนวดหายไปไหน บอกว่าให้มองแบบว่าภาพในแบบ ในไอเนี้ย ในพวกแบบใบเนี้ยดีๆ ให้เปรียบเทียบกับตัวจริง คือมันก็ตรงไง แต่ว่า หนวดเราอะหายไปไหน ฮะ หนวดเนี่ย หนวดเนี่ย ไปก่อนเลย ก็ว่าทำไมหล่อแบบแปลกๆ ไป ก็ว่าทำไม มันแปลกตาซะเหลือเกิน นี่คือยอดนักสืบ คันโน เอ้ย โคนัน โอเค ทำความสะอาดเรียบร้อย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าติดสอบอยู่ช่วงนึง แต่ว่า น่าจะได้มาสักนิดสักหน่อย แต่ว่าก็คงไม่ได้แบบมาบ่อยเหมือนก่อนเนาะ เอ๊ะ หน้าเจ๊ดู ใหญ่ขึ้นปะ เดี๋ยวเอาไอดีมาก่อน โอเค เจ๊อิลลินอยส์ อิลลินอยส์ อ๋อ ไม่ เจ๊หน้าใหญ่ขึ้น ใช่ไหม เจ๊หน้าใหญ่ขึ้นนะ ขอดูก่อน ใช่ไหมอ่ะคือไม่ได้ตาฝาดไว้ใช่ไหมทำไมรู้สึกว่าเจ๊หน้าใหญ่ขึ้นวะ ขอถามเจ๊ก่อนว่าทำไมเจ๊ไปทำอะไรมา ฉันคิดว่า appearance ฉันคิดว่ารูปร่างฉันมันก็ปกติดีนะ เจ๊ คือเจ๊ ขอดูอีกที หน้ามันใหญ่ขึ้นใช่ไหมอ่ะทุกคน เนาะใหญ่ขึ้นแหละไปเถอะเอลินอย ไปทำอะไรกับหน้ามาช่วงนี้กินเยอะเปล่า เป็นเหมือนฉันเลยเอลินอย <laughs> ช่วงนี้กินเยอะจริงด้วยความเครียดที่จะสอบ มันก็เลยแบบว่าต้องหาอะไรกิน เพื่อคลายความเครียด แล้วพอกินก็จะแบบ น้ำหนักขึ้น เป็นวัฏจักรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ต้องกลับมาออกกำลังกายเหมือนเดิมอีกโอ้ เอ้ยนี่มัน องค์เทพสามตาบันดาลใจองค์เทพสามตาบันดาลใจ แปะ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 รวย โอเคไปเลย ถามก่อน เป็นองค์เทพสามตาบันดาลใจองค์เทพสามตาบันดาลใจ รวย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 แปะแปะนี่ไปเลย เห็นแล้วแบบโอ้ my god เป็นแบบองค์เทพสามตาบันดาลใจ นี่ชอบเพลงแบบ ไม่รู้ว่ามันใช่ชื่อเพลงองค์เทพสามตาบันดาลใจไหมหรือว่าอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าเพลงมันแบบว่ายูนิคอะแล้วมันแบบว่า ดูแบบน่าเต้นอะเอ้ย ฟึบฟึบฟึบ ทำไม โอเค ขอเดานะนายสตีเวน นายตีพ่อแม่หรือเปล่า เขาบอกว่าตีพ่อแม่ไปอ่ะอะไรนะปากจะเท่ารูเข็มอ่ะ นายไปตีพ่อแม่มาหรือเปล่า ไป เขาบอกว่าอะไรนะถ้าตีพ่อแม่เนี่ย ตัวจะสูงเหมือนเปรตแล้วก็จะปากเท่าเล็กเท่าแบบอะไรนะเข็มใช่ปะ สตีเว่นนายตีไปตีพ่อตีแม่มาหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไหนพร้อมจะตรวจแล้วคนถัดไป สวัสดี ขอดูก่อน เอ้ย อยู่ในนี้ด้วย อาโนชมิช ชั้น2ห้อง1 ทำไมรู้สึกว่ามันใกล้แปลกๆวะ อาจจะคิดไปเอง อาโนชมิช 778566219 3 โอเค อาโนชมิช เป็นผู้พักอาศัยอยู่ที่นี่ ทำงานเป็นนักเขียน ไปถึงนะ ชั้น2ห้อง1 นักเขียนจริง แล้วก็มีคิ้วใหญ่ แล้วก็มีหนวดแบบว่าเด่นๆขึ้นมา แล้วก็มีใส่หมวก หน้ากลมๆ ผมสั้น โอเค ก็ตรงป่าวะ เดี๋ยว ก็ตรงนะ ก็ตรงอยู่นะ 778566219 322 อือฮึ ก็ตรง ขอโทรไปเช็คนิดนึงนะ คุณอาโน 5123 ขอเช็คนิดนึงว่า มีคนอยู่ในห้องหรือเปล่า ฮัลโหล กอเรียพูด อ๋อ สามีฉันไม่ได้อยู่ที่บ้านนะตอนเนี้ย โอเค แสดงว่าตัวจริง ไปเลย ลุย ปิด เรียบร้อย วันนี้มันราบรื่นจีจี เอ้ย คนนี้ไม่ค่อยเจอบ่อยนะเนี่ย เท่าที่เล่นมา อ๋อ ดร. W. แอฟตัน อ๋อฮะ อยู่ชั้น3 ห้อง1 เป็นผู้พักอาศัยที่นี่ทำงานเป็นนักฟิสิกส์ แต่ไม่มีรายชื่อนะวันนี้ แปลกๆ ชั้น3 ห้อง1ใช่ปะ นี่ เป็นนักฟิสิกส์ robust eyebrow แล้วก็ใส่แว่น short hair ผมสั้น มีจมูกกลมๆ แล้วก็ หน้าหัวเหลี่ยมๆ เอ้ย <laughs> โอเค ฉันจับอะไรได้บางอย่างแล้ว ไปทำจมูกมาเหรอ จมูกเหมือนคนเมื่อกี้เลยหรือเปล่า ไหนขอถามหน่อย เกิดอะไรแบบมีอะไรผิดปกติกับรูปร่างฉันเหรอ ก็คิดว่ารูปร่างก็ปกติดีนะ ไม่อะไปเลย จมูกนายมันใหญ่ขึ้นนะ ปกติจมูกนายจะกลม คิดว่าจะเนียนแล้วนะ แต่ก็ไม่เนียนว่ะ ไม่มีอะไรหลุดล้น หลุดล้น <laughs> หลุดพ้นลอดสายตาฉันไปได้หรอกนะ บอกไว้ก่อน เฮ้ยแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย จริงๆแอบอยากไลฟ์เล่นเกมแบบเกมยิงอยู่บ้างนะ แบบ Overwatch อะไรอย่างเงี้ย เอ้า อันนี้ชื่ออะไรแล้วนะ อะไร Peachman สักอย่าง อัลเบอร์สกี้ไหม ยังไง Peachman ตัวจริงหรือเปล่า ชั้น1ห้อง2 ขอ ID หน่อย ขอ ID หน่อย อัลเบอร์สกี้ Peachman 14651298635 4 เมื่อกี้ชั้นไหนแล้ววะ เข้าไป <laughs> ลืม ความจำสั้น แต่รักฉันยาวนะ <laughs> ยังจะ 14651298635 4 โอเค มี หนวด แล้วก็ คางใหญ่ๆ จมูกใหญ่ คิ้วใหญ่ แล้วก็หน้ายาว คนนี้เนียนอยู่นะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอดูอีกรอบ เนียนอยู่นะ ขอ รู้สึกว่าอยู่ในรายชื่อวันนี้ด้วย เอ้ย ชื่อเล่นอยู่นี่ดีกว่า ก็มี ID Appearance Entry Request ขอดู ID อีกรอบนึงนะ 14651298635 4 โอเค 2668 ขอโทรเช็คแป๊บ 1 2 6 6 ก็ 8 โอเค ไหนดูหน่อยซิว่าอยู่อะเปล่า ฮัลโหล โรบสกี้ พีชแมน พูด เอ้า พี่ชายไม่ได้อยู่ที่บ้าน แล้วนี่มัน อัลเบอร์สกี้นี่นา อ๋อ เมื่อกี้โรเบอร์สกี้ โอ้ my god ชื่อมันคล้ายเหลือเกิน โอเค เมื่อกี้ เอาใหม่ เมื่อกี้คือโรเบอร์สกี้ แต่อันนี้คืออัลเบอร์สกี้ โอเค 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 โทรอีกรอบได้ไหมอะ เมื่อกี้ไม่ได้ฟังผิดไปใช่ปะ ใช่แหละ ไปเถอะ ไม่ได้ฟังผิดเลยเนาะ ใช่ไหมอะ ใช่ โอ้ย มั่นใจในตัวเองก็หน่อย เอ้ย อันนี้มาอีกแล้ว เฮ้ย ยังงงอยู่เลยอะว่าอันนั้นต้องตอบว่าอะไรอะ มีใครพอจะรู้ <laughs> อีคำถามต่อจากเนี้ย อันเนี้ย คืออะไรอะ คืออะไรวะ ชื่อของสัตว์ ออสเตรเลียที่ Rustically ที่เปลี่ยนรูปร่างเมื่อ มันคืออะไรอ่ะ มันคือ ลอกคราบเหรอ ไหม มันคือลอกคราบหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีหินอะไรที่ใบ้อยู่ในนี้ ไม่แน่ใจ ลอกคราบไหม ลอกคราบหมูปะ เอา เฮ้ย ใครรู้ว่าต้องตอบลุงนี้ยังไงเนี่ย ช่วยบอกทีก็ได้ คือ42อ่ะ ก่อนหน้านี้ที่เราเล่นอะมันเคยแบบว่าได้คำใบ้ไง แต่อันเนี้ยงงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องอะไรยังไง เจ ลุยส สติงสกี้ ขอไอ้นั้นด้วยครับ เอ้ย ขอ entry ด้วยครับ โอเค เจ อยู่วันนี้เปล่า โอเค อยู่ชั้น1 ห้อง1 เพิ่งกลับมาจากไปเยี่ยมคุณแม่มา โอเค ชั้น1 ห้อง1 ลุยส์ซินสกี้ เป็นแม่บ้าน มี ริมฝีปากใหญ่ มีไฝที่เล็บชีก แก้มซ้าย แล้วก็ หน้ากลม แล้วก็ผมสั้น อือฮึ ก็ตรงอยู่นะ ก็ตรงอยู่ ขอดู ID นิดนึงนะ 89456972365 1 9723651 โอเค ถูกต้อง ID ก็ถูก 1152 ขอโทรเช็คก่อนนะคะ คุณลูอิส ดูก่อนว่าอยู่ห้องหรือเปล่า เราจะไม่ทำงานสะเพร่า เพราะเราจะทำให้ดีกว่า เดี๋ยวนะ ฮัลโหล โรมันพูด ภรรยาผมไม่ได้อยู่ที่บ้านตอนนี้ โอเค มันชื่ออะไรแล้วนะไอตัว อ๋อ เฮนรี่ ก็คือเราจะทำตัวให้ดีกว่าเฮนรี่ น่ะ ทำเป็นพูดไป <laughs> โอเค บาย พอแบบเกมยังไม่จบเราต้องพูดเอาใหญ่หน่อย เราต้องมัน เอ้า โห What the Oh my god ฉันผิดไปตรงไหนหรือเปล่า แล้วประเด็นคือเจเนี้ยก็ถูกทุกอย่างด้วยดิ ไม่เราจะไม่อ่อนอ่อนกับความแบบ เราอ้าว <laughs> What ไม่เราเชื่อมั่นในเรามั่นหน้าว่าคนแรกใช่ไปเลย เธอไม่ใช่ลูอิสเธอมันตัวปลอม เชื่อมั่นเข้าไว้ อย่าไปหยอง เราอย่าไปหยองเราอย่าไปหยองกับความคิดเรา เดี๋ยวตอนจบก็คือรู้กัน <laughs> โอ้ my god อุตส่าห์ปั๊มให้คนหนึ่งเข้าแล้วแม่งอีกคนหนึ่งมาต่อคิวเฉย ไม่ต่อยกันหน้าร้านก่อนเข้ามา สวัสดีแองกัสซิเปรียนี แองกัสซิเปรียนี เอ๊ะ โอเค ซิเปรียนี ชั้น1ห้อง3เป็นผู้พักอาศัยที่นี่ทำงานเป็นนักธุรกิจ ชั้น1ห้อง3คอยาวสวมหมวกมีหนวดแล้วก็ตาเล็กๆก็จริง เป๊ะอยู่นะ แต่ลุงยิ้มน่ากลัวเกิน ยิ้ม นี่มันเกินกว่ายิ้มหวานแล้ว5650036 98845โอเคก็ถูก แต่ว่าขอโทษก่อน5513มันอยู่ในรายชื่อก็จริงแต่ว่า ขอโทรกันเหนียวไว้ก่อน เผื่อบางทีรายชื่อเข้า แต่จริงๆมันไม่ต้องโทรก็ได้ป่าวะ เนาะ แต่ก็เอากันเหนียวไว้สำหรับเรา ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องคืออะไรวะ ถูกทุกข้อนะครับไปเลย รีบทำงานรีบปิด เราจะไม่ยอมให้ doppelganger เข้า รู้ไหมว่าฉันจำได้นะ ฉันจำได้นะว่าลุงอ่ะจะต้องมีหมวกอยู่ตลอด จากการเล่นมาหลายตา บอกลุงหายไปไหน หมวกลุงอะหาย จริง แต่ขอเอ็นที่ก่อนลืมว่าอยู่ชั้นไหน ชั้น3ห้อง3อ่ะดู เห็นไหม always wear a hat เพราะฉะนั้น ใครคือ professional ตัวจริงไป <laughs> ก็คือทุกคนก็จะรู้เลยว่าช่วงนี้ถ่าย TikTok เยอะมาก <laughs> ก็คือดูทุกคอนเทนต์ ตามทันทุกคอนเทนต์ เรานี่มันใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ทำงานดีว่ะวันนี้ทำงานดี อย่ามีใครมาเอามือมาปิดตาก็พอ เอ้า ไม่ทันขาดคำ ไม่ทันจะขาดคำ เอา ไอเจนั่นหรอ เชี่ย ไม่ทันได้สังเกตอะไรเลย เพราะว่ามันไม่มีวันที่บนไอดี โอเค โอเค อุตส่าห์ขิงมาซะเยอะเลย ไม่เป็นไร แต่เราก็ได้แรง A ไง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่แรง S แต่เราก็ได้แรง A ขนาด <laughs> ก็ทำเป็นเล่นไป แต่ยังงงอยู่เลย ไอที่มันเป็น คืออะไรอะ อะไรเนี่ย ไอ้นี่ Meet the Cloud แล้วมันต้องตอบอะไรต่อ ไอ้ Discover the Secret of Universe แล้ว คืออะไรอ่ะ หรือว่าเราต้อง เดี๋ยวค่อยเล่น แล้วก็เก็บ achieve ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ หรือว่าเราต้อง ข้างหลังเราต้องเขียน Doppelganger อันนี้คืออะไรอ่ะ Employee of the Month Complete 100 Playthrough Catch you Catch a Doppelganger Red Hair เนาะ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ เอาเป็นว่า เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะดู คลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าคอนเทนต์ใหม่ๆ หรือว่าจะดูแบบว่าพวกไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย ก็กดติดตามกันไว้เนาะ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เผื่อเวลาแบบว่า จะไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้แบบว่ามีขึ้นแจ้งเตือนกันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่นะคะ ก็ถ้าใคร จะพูดอีก จะพูดซ้ำอีกทำไม <laughs> ก็โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย